เช็คก่อนส่งรถนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ ไฟเลี้ยวครับ ครับผม ไฟเลี้ยวซ้ายครับ ไฟเบรกหลัง ไฟเบรกหน้า ครับ จอดนานกดโชคนะครับ ครับ ไฟต่ำไฟสูงนะครับ ไฟต่ำไฟสูงนะครับ ครับ ก่อนออกเดินทางไปสตูลนะครับ อำเภอควนโด ตำบลควนโดจังหวัดสตูลครับผมออกเดินทางนะแล้วนะครับ ด้วยทีมส่งคุณภาพเก็บเงินปลายทางนะครับ ป๋าก็รอรับได้อย่างสบายใจเลยนะครับ เช็คทุกอย่างครับผม ขอบคุณทีมงานคุณภาพมากๆนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ 0612812594 นะครับ บริการส่งทั่วไทย นี่คือเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็มีหลายคันนะครับ เขาก็จะส่งไปที่ กรุงเทพนะครับ ประมาณ 2 วัน แล้วก็ลงใต้อีกก็ประมาณ 2 วัน 3 วันครับ ก็ประมาณ 3-4 วันก็ถึงนะครับ ก็รอรับได้อย่างสบายใจนะครับ ค่ำๆหน่อยวันนี้ครับ
เดี๋ยวผมซีลให้ก่อน
อ๋อ <laughs> ซีลให้อย่างดีนะครับ กันรอยขีดขวดนะครับ ขีดขูดขูดขีดนะครับผม เรียบร้อยเอกสารเล่มชุดโอนหนังสือมอบอำนาจก็อยู่หน้ารถนะครับ รอรับได้อย่างสบายใจเลยครับ
เดี๋ยวแม่น
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้เนาะ รักษาให้ด้วยนะครับ
ได้
<laughs>
กี้ผมก็ลงไปคันหนึ่งผมมาอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวผมไปส่งอีกคันนู้นก็เอาข้างในแล้วพี่
อ๋อตัวนี้รถขากลับมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
พอดีทางผ่านก็เลยแวะก่อน
ใช่ใช่
อ๋อดีครับ วันนี้ขามาพรุ่งนี้ขาลงใช่ไหมครับ <laughs> วิ่งตลอดเลย ขึ้นขึ้นลงลง
นั่นแหละ
เตรียมตัวออกเดินทางแล้วนะครับ ค่ำๆของวันเสาร์นะครับ ออกเดินทางเป็นล่องใต้นะครับ พนักงานทีมงานบริการด้วยรอยยิ้มเลยครับ รอรับได้อย่างสบายใจครับบริการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตครับ <laughs> ครับผมออกไปแล้วนะครับ ปลายทางสตูลรอรับได้เลยนะครับผมขอบคุณมากๆที่ใช้บริการครับ ขอบคุณมากๆที่ใช้บริการนะครับ ออกไปแล้วนะครับ รอรับได้อย่างสบายใจเลยนะครับ เก็บเงินปลายทางจังหวัดสตูลออกไปอีกคันนะครับ สำหรับ ท่านที่ติดตามรับชมรับฟังก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณหลายๆที่ใช้บริการนะครับ ศรีสะเกษสตูลนะครับ ออกของเย็นวันเสาร์นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ